สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพรรณ ศรีหะไตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องประดับจากเปลือกหอยมุก จะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้จะบินตรงไปที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อหาคำตอบพร้อมกันค่ะ จังหวัดภูเก็ตนั้นมีภูมิประเทศที่ติดกับทะเล ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพประมง และนอกจากอาชีพประมงแล้วก็ยังประกอบอาชีพเลี้ยงหอยมุกอีกด้วย มุกนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต ดังคำขวัญของจังหวัดที่กล่าวว่า ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม การผลิตเครื่องประดับมุกของทางบริษัทนี้เองทำให้มีเปลือกหอยเหลือเป็นจำนวนมาก จึงมีแนวคิดที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยทั้งชิ้นขึ้นมา แต่ประสบปัญหาที่ว่าเปลือกหอยนั้นมีลักษณะที่เปราะบางและแตกง่าย จึงนำมาตกแต่งลวดลายให้กับผลิตภัณฑ์ชนิดอื่น จากเดิมที่เป็นอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนก็ขยายใหญ่อย่างต่อเนื่องจนครบวงจรคือ เห็นไหมล่ะคะว่า อุตสาหกรรมการเลี้ยงฟาร์มหอยมุกนั้น นอกจากจะนำผลผลิตมุกมาทำเป็นเครื่องประดับแล้ว เปลือกหอยมุกยังสามารถนำมาตกแต่งเป็นลวดลายเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้อีกด้วยค่ะ